สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเข้าสวนอีกแล้ว เข้าสวนเข้ามา มาดูแปลงมังคุดเด้อเพื่อนๆ แปลงมังคุดโล่งโจ้งข้างหลัง ตัดอยู่คนเดียว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งคนตัดหญ้าพี่น้อง มหัศจรรย์บ่ ตัดหญ้าผู้เดียว มีจักเครื่องพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเพิ่นตัดหญ้าคนเดียวเพิ่นใช้จักเครื่อง ผู้นั่นก็คือผู้ใหญ่หนวดนั่นเอง เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาไปเบิ่งเด้อ ว่าพ่อใหญ่หนวดลาวเฮ็ดแบบใด ให้แม่น้องไอติมขำ แม่อมยิ้ม ไปตามกันเลยเพื่อนๆ ไป เพื่อน เบิ่งแน่ สวนแบบบ่ทันได้ตัดหญ้าเด้อน่ะเด้อ หกปานหยังพี่น้องเอ้ย หก อันนี้เพิ่นก็ตัดแล้วนี่ นี่ อันนี้เป็นแปลงมังคุดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวได้ยินเสียงพ่อใหญ่หนวดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าพ่อใหญ่หนวดเพิ่นตัดหญ้าผู้เดียว เพิ่นใช้เครื่องจักเครื่องอะ เครื่องอีหยังแหน่บ่ฮู้พี่น้อง เพิ่นกำลังตัดอยู่เนาะเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศกำลังเย็นๆสบายเลยนะเพื่อนๆเอ้ย บรรยากาศแบบ ตอนนี้ประมาณ 4 โมงกว่าพี่น้อง พ่อใหญ่หนวดเพิ่นตัดหญ้าเพื่อนๆ เฮ็ดไปผู้เดียวนี่แหละ แม่ไอติมก็บ่มีเวลามาซอยเพิ่นดอก ใกล้ๆเด้อ นี่มังคุดต้นนี่นะกำลังแตกอ่อนเพื่อน เพื่อน โอ้ ปานยังเพื่อนเอ้ย
มายัง
เอ้า พ่อใหญ่หนวด
เออ สิมาตัดหญ้าซอยบ่
โอ้ย ก็สิมาถามเบิ่งว่าพ่อใหญ่หนวด ตัดเครื่อง จักเครื่องนี่ผู้เดียวนี่ฮะ
พู้น ไปเบิ่งกันติล่ะ
มา เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อใหญ่หนวด พอเห็นมันทางตา ตาดบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน เขาก็เลยมาจอบๆเบิ่งหั้นนะ โอ้ พ่อใหญ่หนวดเจ้า
ฮะ
ใส่ผู้เดียวสี่เครื่องเลยวะนี่
ใส่สี่เครื่องที่บ่มีผู้ใดมาตัดซอยก็ใส่สี่เครื่องติ
เจ้าวัน
เครื่องได้ฮ้อนก็พัก คนบ่ต้องพักดอก เครื่องพักเอา
แล้วหายใจออกทางใดอะ
ไม่ ก็ทางหูดังนี่แหล้ว
ข้อยได้ยินเสียงเครื่องตาดตาด ข้อยก็เลยมานะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เจ้าอะ เราใส่อิหยังผู้เดียว เราสามสี่เครื่อง
บักเครื่องใหญ่ เข้าบ่ได้
เอาบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นแปลงมังคุดพี่น้อง
อีกเครื่องหนึ่ง
มันติด
พัง
แต่ว่าคันมีได้ห้าเครื่องแล้วก็สิเอามาห้าเครื่องแล้วอะ
มันมีอีกเครื่องหนึ่งมันสตาร์ทบ่ติด
บ่
บักอันนั้นมันเป็นฮอนด้าสี่จังหวะสตาร์ทบ่ติด ตัวนั้นมันด้นแล้ว ก็เลยเอาพวกนี้มา สิมาตัดหญ้าซอยบ่นี่
มาตัดมาสอยแล้วมาสอบถามมาเก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบพ่อใหญ่หนวดเฮ็ดงานผู้เดียวเนี่ยนะ
เป็นสิดีจังได๋เฮ็ดงานคนเดียว
ให้ FC
<laughs> บรรยากาศมันสิดีจังได๋เฮ็ดงานคนเดียวว้าย
เอา บรรยากาศแม่น้องไอติมดีเด้อค่ะบรรยากาศยามแลงๆใจเย็นๆเด้อพ่อใหญ่หนวดเอ้ยเจ้าเฮ็ดกะพักผ่อนนำแน่คิดฮอดลูกฮอดเมียนำแน่
พี่น้อง บักสะตอมันเป็นดอกกันเลยน่ะ
ไม่ใช่ล่ะ
โอ้เด้โอ้เด้มันเป็นดอกเหรอ หลายเห็นหลายต้นอยู่เป็นดอกประมาณสักเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภามันก็สิแก่แล้วล่ะ
นี่ต้นสตอเพื่อนๆ เขาว่ามันแก่จักหน่อยเนี่ยมักสตอน่ากินได้นี่เป็นสตอใต้ได้เพื่อนๆ
ตัดถิ่มลง60ต้นนะปีที่แล้วมันคุ้มต้นมังคุดบ่เป็นหน่วยเหลืออยู่60กว่าต้น เหลือ60กว่าต้น
มังคุดนี่ก็แตกใบอ่อนดีแฮงเนาะ
มันกัด
มันแตกไปก่อนแล้วได้พวกนี้น่ะนะ
นี่ต้นนี้ต้นนี้นี่ ต้นนี้กะว่าสิให้มันออกดอกนี่ต้นนี้กะว่าสิให้มันออกดอกประมาณสักวันที่25พฤศจิกายน มันก็ขึ้นอยู่กับอากาศหนาวที่เข้ามาบ่ล่ะถ้าอากาศหนาวบ่เข้ามามันก็บ่ออกได้ มังคุดขึ้นอยู่กับ อากาศ แต่พวกนี้เนี่ย
แต่ค่ะมันแตกไปนี่แหละมันหนวดมันจะออกตอนใดนี่
พวกนี้หลังปีใหม่ หลังปีใหม่ แต่ก็บ่แน่เลยเพราะว่าโอ้ยต้นนี้มันออก100%เลยนี่หว่า
บอกมันออกแบบเต็มต้นเลยบ่เลย
นอกจากมันออกข้างนอกข้างในบ่ออกแต่ถ้ามันถืออากาศหนาวมันก็สิไปออกดอกอยู่ข้างในนะ
เนี่ยมา
โอ้ย ส
เบิ่ง
วนฟังคุณกับเสียงเครื่องตัดหญ้ากับฮ้องกันแซวซาอยู่แหมช่วงนี้เขากำลังเล็งตัดหญ้ากัน
ห้องกันแถวสาพี่น้อง ไปก็บ่ได้จะเบิ่งสภาพเนี่ย โหกปานยังพี่น้องเอ้ย แม้แต่มาก็ยังบ่กล้ามาย่างนี่มันแปลนมันก็หนาเพราะได้เข้ามาก็ยังพอได้สบายแข้งขาเนี่ยพี่น้องเอ้ยย่าง เพื่อน เดี๋ยวมา หาพ่อใหญ่หนวดเนาะเบิ่งพ่อใหญ่หนวดตัดหญ้าแล้ว วันนี้แม่น้องไอติมก็จะขอจบคลิปเด้อเพื่อนๆอย่าลืมเด้อเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะจ้า มื้อนี้ก็แดดส่องตาแม่น้องไอติม เดี๋ยวแม่น้องไอติมขอตัวก่อน สำหรับวันนี้โชคดีทุกคนเด้อจ้า ขอให้เบิ่งคลิปแม่น้องไอติมและมีความสุขกันเด้อ สวัสดีจ้า